สรุปค่าเทอม 10 หลักสูตรบัญชีบริหารอินเตอร์ยอดฮิตปีล่าสุด 2025
มาดูกันว่ามีที่ไหนบ้างแล้วแต่ละที่ค่าเทอมเท่าไหร่แตกต่างกันมากหรือเปล่า
อืม
ที่แรกฮิตที่สุดเนาะ BBA จุฬาอันนี้เทอมละ 105,000 บาท
ว้าว
ไม่เกี่ยวกับซัมเมอร์เนาะอันนี้มาพูดถึงค่าเทอมที่เป็นแบบเทอมหลักๆจริงๆ
อืม ธรรมศาสตร์ล่ะ
ธรรมศาสตร์ BBA เทอมละ 115,000 บาท แพงกว่านิดนึง หรือว่าตลอดหลักสูตร 920,000 บาท
โอเค
ต่อมาคณะใหม่ล่าสุดของธรรมศาสตร์คล้ายๆ BBA แต่ว่าคือ BBM ซึ่งย่อมาจาก
BBM Business Management ค่ะ
อันนี้ก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นเทอมละ 137,500 บาท หรือว่าตลอดหลักสูตรคือ 962,500 บาท
อืม
มาที่ฝั่งเกษตรกันบ้าง เกษตรก็จะมี 2 อันเนาะ มี BBA เกษตร อันนี้เทอมละ 75,900 บาท อันใหม่ล่าสุดของเกษตรที่เปิดปีนี้ปีแรกก็คือ KUACT หรือ KUACT ซึ่งเป็นสายบัญชีโดยตรง
อืม
เทอมละ 115,000 บาท หรือว่าตลอดหลักสูตรคือ 850,000 บาท อันเนี้ยมันเป็นหลักสูตรที่เลือก track dual degree ก็คือไปเรียนที่อังกฤษ 2 ปีได้ด้วย
แต่ว่าค่าเทอมก็อาจจะไม่ใช่เท่านี้
ที่ต่อมาฮิตไม่แพ้กันในตลอดปีที่ผ่านมาก็คือ BBA MUIC หรือว่ามหิดลอินเตอร์เนาะ อันนี้เขาบอกมาเป็นตลอดหลักสูตรเลย 968,000 บาท
อืม
ต่อมาหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเคมิตหรือว่าลาดกระบังเขาก็มี BBA ด้วยซึ่งมี 2 หลักสูตรเนาะ อันแรกคือ BBA เคมิตอันนี้เทอมละ 60,000 บาท อีกอันนึงเป็น BBA GE หรือว่า Global Entrepreneurship
ว้าว
ถูกกว่านิดนึงเทอมละ 50,000 บาท
อืม
2 ที่สุดท้ายอันแรกคือศิลปากรอินเตอร์รู้หรือเปล่าศิลปากรอินเตอร์เขามี BBA และมีหลายหลักสูตรด้วย และเป็น
อืม
BBA ที่ได้ไปเรียนเมืองนอกเป็น Dual Degree ด้วย
โอ้ ว้าว
มีให้เลือกด้วยว่าจะไปประเทศไหนอ่ะใครอยากรู้เดี๋ยวมาสรุปให้ในคลิปหน้าแล้วกันถ้าใครอยากรู้บอกนะคะ
อืม
อันนี้เทอมละ 100,000 บาท หรือว่าตลอดหลักสูตรคือ 800,000 บาท สุดท้ายแล้ว BBA ABAC ตลอดหลักสูตรเลย 536,200 บาท
ถูกสุดเลย
ก็ลองดูเพราะว่าเชื่อว่าอันนี้เป็นหลักสูตรอินเตอร์ที่
คนอยากเข้าเยอะที่สุด BBA อะเนาะบริหารอืม
จริงๆก็มีความใกล้เคียงในคณะอินเตอร์
เออ
ถ้าอยากเข้าจริงๆ พี่ว่าอาจจะต้องไปดูเจาะลึก คือเราคงไม่ได้มาดูค่าเทอมแล้วเรามาเลือกว่าเราจะเรียนที่ไหน
ใช่ ดูว่าหลักสูตรเราเหมาะกับที่ไหนมากกว่า
major แต่ละที่เป็นยังไงบ้างเราสนใจ
ใช่
major ไหน แต่อันนี้ก็เป็น
หรือว่าสังคมแต่ละที่เป็นยังไง
มีความแตกต่างกันนิดนึง
แข่งขันสูงแค่ไหน
ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ BBA หรือว่าค่าเทอมของที่ไหน หรือว่าหลักสูตรของอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะคะ เดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้